สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มารีวิวหน้าไม้นะครับตระกูลนี้นะครับก็คือมีตัว Mamba นะครับ Viper แล้วก็ Diamondback นะครับตระกูล Hypersonic เป็นหน้าไม้นะครับเน้นการป้องกันตัวนะครับในชุดนี้นะครับก็คือการขึ้นสายเขาจะขึ้นสายค่อนข้างไวนะครับมีรอบขึ้นสายอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือตัว Mamba นะครับ Mamba Hypersonic นะก็ตัวนี้ยังเป็น World Fast Pistol Crossbow อยู่นะครับก็คือทำความเร็วได้อยู่ที่ ประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยฟุตต่อวินาทีนะครับเป็นหน้าไม้ สั้นนะครับก็คือใช้ grip แบบสั้นที่เร็วที่สุดในโลกนะครับลูกนะครับใช้ลูกแบบนี้เท่านั้นนะครับ จะมีอยู่สองความยาวนะฮะ ก็คือ เอ่อ เนี่ยสิบสองนิ้วกับสิบสามนิ้วนะครับ มีอยู่สองความยาวเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ลูกแบบอื่นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นหน้าไม้นะครับที่มีความเร็วค่อนข้างสูง นะครับตัวนี้นะครับก็คือตัว Mamba นะครับมีราง Picatinny นะครับ ยาวนะครับมาให้นะครับมีตัวกดลูก นะครับทุกอย่างมาให้พร้อมนะ ก็ ใส่ลูกก็ใส่แบบนี้นะครับเวลาขึ้นสายนะครับตระกูลนี้เหมือนกันหมดนะครับขึ้นสายก็คือดึงอย่างนี้นะครับ ดึงแบบนี้นะครับใส่ลูกนะครับกด safe ก็คือพร้อมยิงนะครับขึ้นสายแล้ว นะครับขนาด ก็จะ ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ grip หน้านี้นะครับเอาไว้ยิงนะครับเพื่อความแม่นยำนะครับหรือจะยิงมือเดียวก็ได้นะอันนี้ผมติดตั้ง red dot เพิ่มเติมนะครับถ้าไม่ยิงท่านก็ดึงไว้อย่างนี้นะครับ ดึงนะครับจับไว้นะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกนะครับปล่อยกลับ แค่นี้เองนะครับก็ เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือตัว Mamba นะลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ราคานะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับไม่รวม red dot นะอันนี้ผมติดตั้งเพิ่มต่างหากนะครับ ก็ เล็กกระทัดรัดทีเดียวนะ ถัดมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับในรุ่นนะครับก็คือตัวนี้นะครับคือตัว Viper นะครับ ก็ มีพานท้ายนะครับ อันนี้เป็นสายปลดเร็วนะครับ สายไม่ได้มีอยู่ในชุดนะครับ พานท้ายเนี่ยสามารถใส่สายสะพายปลดเร็วได้นะครับ ออกไปก่อนนะครับพานท้ายยืดถอดได้นะครับ เป็นแบบ เอ็ม โฟร์ นะ ตัวนี้ก็ กระทัดรัดนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับนี่ก็ใส่ red dot เพิ่มเติมมานะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็คือถ้าใครไม่ถนัด ยิงแบบปืนสั้นนะครับคือตัวโน้นนะครับก็ ใช้แบบตัวนี้นะครับมีพานท้ายนะครับ ใช้ลูกเหมือนกันนะครับได้ทั้งสองชนิดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลูกก็จะเสมอ นะครับถ้าท่านใช้ลูกสั้นนะครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะสั้นลงไปนิดนึงนะครับหนึ่งนิ้วนะครับต่างกันอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับลูกสองตัวนี้ นะเดี๋ยวจะมีลูกหัว broadhead มาด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับในเพจ นะครับติดตามได้เลยการขึ้นสายก็เหมือนกันนะครับดึงขึ้นเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างหนักหน่อยนะครับก็จะ มีที่เหยียบนะครับใส่ที่เหยียบก็ได้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นสายหรือไม่เหยียบก็ได้นะครับแมมบ้าก็มีเหมือนกัน นะครับที่เหยียบ ดึงขึ้นสายเหมือนกันนะครับ ดึงแล้วก็แคบ นะ ขึ้นแล้วมายิงก็กด safe นะครับเหมือนเดิมนะครับจับไว้ให้ให้มั่นนะครับ เหนียวไกลครับปล่อย ก็ตัวนี้ก็คือตัว Viper นะครับเทียบกับแมมบ้า เห็นไหมครับ ขนาดแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ขนาดแตกต่างพอสมควรเลยนะครับ ตัว Viper ไม่ใช่ตัวแมมบ้าใส่พานท้ายนะครับ บอกไว้ก่อนนะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เอามาใส่พานท้ายนะครับความยาวนะครับลักษณะต่างๆนะครับไม่เท่ากันนะครับ ลิ้มนะครับเห็นไหมฮะ ลิ้มก็ยาวไม่เท่ากันนะครับ รางนะครับก็ยาวไม่เท่ากันนะครับ ไกต่างๆนะครับขนาดไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้เขาเน้นกระทัดรัดนะครับตัวนี้เขาเน้นกระชับนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่เท่านะดูให้ดีนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่เท่านะ Viper ใหญ่กว่านะครับ ความยาวรางก็จะเยอะกว่า นะ ก็ นี่คือสองตัวนี้นะครับถัดมานะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับเป็นตัว reverse นะก็คือโค้งกลับนะครับตัวนี้ ถอดสายก่อนนะครับ พานท้ายแบบ เอ็ม โฟร์ นะครับสายแบบ quick lock ใส่ได้นะครับสายไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้อยู่ในชุดนะครับ scope อ่า red dot ก็ไม่ได้อยู่ในชุดนะครับก็ตัวนี้นะครับ มีอาลืมแจ้งตะกี้ Viper หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะตัวนี้นะครับจะมี line stopper มาให้ด้วยนะครับเพราะความเร็วค่อนข้างสูงมากนะครับสี่ร้อยฟุตต่อวินาทีนะ ตัวนี้นะครับตอนที่ใช้ลูกสั้น นะครับใช้ลูกยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ ความเร็วสูงมากนะครับ ก็ Diamondback นะครับเป็น reverse นะครับ ลิ้มหนากว่านะครับกว้างกว่านะครับแล้วก็ โครงสร้างก็แตกต่าง นะพานท้ายมาแบบยืดหดได้เหมือนกันนะครับการขึ้นสายเหมือนเดิมนะครับดึงขึ้นนะครับแต่ตัวนี้นี่ดึงมือเดียวเนี่ย น่าจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ นะครับก็เท้าเหยียบดึงเอาการยิงก็เหมือนเดิมนะครับมีการปลดทรงปลด safe เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเปรียบเทียบนะครับกับตัว เห็นไหมฮะ สั้นกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ความเร็วสูงกว่านะครับสูงกว่าเยอะเลยแหละ แล้วก็ตัวนี้ นะ แมมบ้านะเห็นไหมสามตัวนะสำหรับใครที่ สงสัยอยากเห็นนะครับอยากเจอวันนี้ เอามาลงให้ดูแล้วนะครับพร้อมๆกันนะครับจะได้ไม่ต้องดูหลายคลิป นะก็ ลองดูนะครับใครชอบแบบ มีพานท้ายก็สองตัวนี้นะครับหรือชอบแบบสั้นๆก็เป็นแมมบ้าไปนะฮะ ก็ วันนี้นะครับก็ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ หลังจากที่สอบถามกันมาหลายวันแล้ว นะ เรารีวิวให้ดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับสนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า นะครับหน้าไม้นะครับไม่ใช่ อาวุธปืนนะครับเพราะฉะนั้นการครอบครองนะครับไม่ต้องขอใบอนุญาตไม่ต้องมีปสามนะครับถือเป็นอาวุธปกติทั่วไปนะครับประชาชนสามารถครอบครองได้นะครับแต่ไม่สามารถนำพาพกพาไปในที่สาธารณะโดยเปิดเผยได้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับศึกษาได้ใน YouTube ใน Google นะครับลองไปค้นหาดูสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าหน้าไม้ผิดกฎหมายหรือไม่ประการใดนะครับ search ได้เลยนะครับ Google มีคำตอบ ขอบคุณมากสวัสดีครับ